ศาลฮ่องกงได้สั่งคุมขังชายชาวอังกฤษคนหนึ่ง หลังจากถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมหญิงชาวอินโดนีเซีย ที่อุทยานน้ำตกในเขตตอนใต้ของฮ่องกง เจมี่ ทศวีแชปแมน พ่อค้าวัย 34 ปี เกิดในครอบครัวฐานะร่ำรวย เรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในอังกฤษ เขาย้ายมาอยู่ฮ่องกงและเปิดร้านกาแฟไอศครีมระดับไฮเอนด์ซื้อบ้านเดี่ยวสุดหรูราคา 43 ล้าน และต่อมาก็แต่งงานกับผู้หญิงชาวฮ่องกง เจมี่แอบมีสัมพันธ์ลับกับเมวี่หญิงสาวสาวอินโดนีเซียวัย 25 ปี เธอเป็นแม่ลูกติด มีลูกสาววัย 5 ขวบ ครอบครัวยากจน จึงฝากลูกไว้กับพ่อแม่และมาทำงานเป็นแม่บ้านในฮ่องกง ต่อมาภรรยาของเจมี่ได้ระแคะระคาย เจมี่จึงบอกเลิกเมวี่ แต่เมวี่ไม่ยอมเลิก ตุลาคม 2024 เจมี่ได้ลวงเมวี่ไปที่น้ำตก แล้วผลักเธอตกลงมาตาย หลังก่อเหตุ เจมี่ได้สารภาพกับภรรยาของเขา ทั้งคู่พยายามหนีไปจีน แต่นายเจมี่และภรรยาชาวฮ่องกงถูกจับกุมเมื่อเดินทางกลับจากจีนแผ่นดินใหญ่ ภรรยาของเขาถูกควบคุมตัวในข้อหาต้องสงสัยว่าให้ความช่วยเหลือผู้กระทำความผิดก่อนที่จะได้รับการประกันตัวเพื่อรอการสอบสวนเพิ่มเติม ตำรวจกล่าวว่านายแชปแมนและโนวิตาซาลี เมวี่หญิงชาวอินโดนีเซียได้เดินทางไปยังสวนสาธารณะวอเตอร์ฟอลเบย์ในย่านปอกฟูลัมเมื่อเย็นวันอาทิตย์ เขาถูกพบเห็นขึ้นรถแท็กซี่เพียงลำพังหลังจาก 40 นาที และเดินทางออกจากฮ่องกงทันที ตามรายงานของตำรวจ ชาวบ้านพบศพของหญิงคนดังกล่าวลอยอยู่ในบ่อน้ำใต้น้ำตกเมื่อเช้าวันจันทร์ ตำรวจกล่าวว่าเธอถูกกระแทกที่ศีรษะและจมน้ำเสียชีวิต รายงานการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือ การขาดอากาศในจมน้ำ แต่เธอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะด้วย เราพบสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลมากมายที่เกี่ยวข้องกับชายที่ถูกจับกุม ผู้กำกับตำรวจซินกวักมังหมิง ให้สัมภาษณ์กับเดอะเทเลกราฟ เขาไม่ได้รายงานตัวกับตำรวจ และเดินทางออกจากฮ่องกงทันทีหลังเกิดเหตุ หลักฐานบางอย่างที่เกี่ยวกับเขาก็หายไปด้วย ผู้พิพากษาดอนโซมันหลง ผู้พิพากษาศาลแขวง ได้เลื่อนการพิจารณาคดีออกไปจนถึงวันที่ 24 มกราคม เพื่อให้มีเวลาสำหรับการสืบสวนเพิ่มเติม ในระหว่างนี้ คุณจะต้องถูกคุมขัง เขากล่าวกับนายแชปแมน ตำรวจกล่าวว่านางโนวิตาซารี เป็นแม่บ้านอายุ 25 ปีในฮ่องกง แต่ไม่ได้ทำงานให้กับผู้ต้องสงสัย เธอมาจากเมืองชีลาแคป จังหวัดชวากลาง จูดานุกราฮา ผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองพลเมืองและนิติบุคคลชาวอินโดนีเซีย กล่าวจากอินโดนีเซีย สำนักงานจัดหางานและสถานกงสุลอินโดนีเซีย จะจัดการส่งร่างของเธอกลับประเทศ และสถานกงสุลใหญ่จะติดตามการสืบสวนต่อไป หลังจากข่าวแพร่ออกไปมีแม่บ้านที่เป็นชาวต่างชาติ 2-3 คน ได้ออกมาบอกว่าพวกเขาเคยคบกับเจมี่เหมือนกัน และมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง และสุดท้ายเจมี่ก็ทอดทิ้งพวกเธอเหมือนที่ทำกับเมวี่ และโชคดีที่พวกเธอไม่ถึงขั้นโดนหลอกไปฆ่า และคดีของเจมี่ก็อยู่ในชั้นศาล ถ้าชอบคลิปฝากกดติดตามด้วยจ้า